วิธีการเปลี่ยนยางหุ้มเพลาขับ ต่อเพลาขับให้ออกจากจาน โอเค เอาไปตอกเพลาขับออกมา ออกมาแล้วนะครับ เอาลง หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ต้องเปลี่ยนใหม่อย่างเดียว เอากิบรัดออกนะครับ เพื่อทำการเปลี่ยน
อ๋อรถเรา เปิดอนุญาต
ไปทำความสะอาดนะครับ เอากิบออกนะครับ ในกิบล็อก หัวเพลา หลังจากนั้นก็เอาหัวเพลานี่ออกครับ เอาส่วนยางหุ้มนี่ออกนะครับ เละไปหน่อย เอาส่วนนี้ไปล้างครับทำความสะอาด ไป นี่คือของใหม่นะครับที่เราจะเปลี่ยนกัน ของศูนย์นะครับ เบิกศูนย์ จาระบีนะครับนั่น เอาหมุนๆให้เข้ากัน ตัวหางเราก็ใส่กิ๊บเลยนะครับ รัดกันต่อเลย ส่วนท่อนนี้ครับก็ใส่ยางหุ้มขับลงไปแล้วก็ใส่หัวลูกปืน ใส่ให้ครบทั้ง3ลูก เสร็จเรียบร้อยครับใส่ลูกปืนจากนั้นก็ใส่จาระบี จาระบีจุดนี้จะเป็นสีเหลืองครับ เสร็จแล้วก็รัดกิ๊บตัวนอกกรงในอีกครั้งนะครับ ของหัวเพลา เปลี่ยนกิ๊บนี้อีกตัวนะครับ เบิกมาต้องเปลี่ยนให้หมดนะครับ ของใหม่ เสร็จแล้วนะครับรอประกอบ ก่อนประกอบเราต้องเปลี่ยนซีลตัวนี้ก่อนครับ เปลี่ยนซีลตัวนี้ เล่นในคอม เสร็จแล้วนะครับก็ต่อด้วย น็อตหัวเพลาเบอร์36ก็ต่อด้วยน็อตปีกนกล่างนะครับเบอร์19 2ตัว แล้วก็ลูกหมาก ปลายกันชัก คราวนี้เป็นอันเสร็จครับ เติมน้ำมัน เฟืองหน้าครับส่วนที่หกไป ให้อยู่ในระดับ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ คันนี้เพิ่งโอเวอร์ฮอลเครื่องเสร็จประกอบเสร็จใหม่ๆเสร็จเมื่อวานครับสดเลย เป็นวีโก้นะครับ ปี 2006 1KD KUN 26R นะครับ ที่เปลี่ยนไอ้ที่โอนเครื่อง <coughs> มาจาก กินน้ำมันเครื่องนะครับควันขาว แล้วก็ได้ทำการยกเครื่องใหม่ วันนี้รอลองครับ run-in ประมาณ200กิโล คันนี้เพิ่งประกอบเครื่องเสร็จเมื่อวานนะครับแล้วก็มาวางเครื่องวันนี้เราจะ run-in กัน คันนี้เลขมาอยู่ประมาณ 260,000 เดี๋ยวเราจะไปปราจีนกันนะครับ 200 กิโล